สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเขาวคั่วอีกแล้ว ปลาที่ไปเอาปลาขวัญมาค่ะนี่ปลาขาวหน่อย มาปิ้ง สิปิ้งกินกับไอ้ตำบักแตงค่ะวันนี้ มาเด้อพี่น้องอาหารเที่ยง เมนูอาหารวันนี้เผ็ดแต่แซ่บว่าพี่น้องปลาเอามาจากหน้าสดๆเลยค่ะนี่ สิปิ้งกินกับตำบักแตงแซ่บๆนะพี่น้อง
โอ้ยเป็นมึงมาหมากู
หอมๆโรยเกลือ มากินข้าวน้ำกันคือเก้าข้าวมานี่ เด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตปิ้งจะข้าวกันเนาะค่ะ ปิ้งปลาขาวนะ ปลาขาวหอมๆพี่น้องเลย เดี๋ยวจะสิไปตำบักแตงแล้วพี่น้องเนาะ พี่น้องแซ่บวะค่ะ มากินน้ำกันเด้อ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะแม่ลูกนะครับดีๆ
สวัสดีค่ะ จะค่ะ
สวัสดีค่ะมากินข้าวนำกันเด้อตำบักแตง
ตำบักแตงก็ปิ้งปลาพี่น้อง
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาขาว <laughs> ปิ้งปลาขาวหน้ามาสดๆพากันไปเอาเลยพี่น้องนี่ก็ตำบักแตงตำบักแตงใส่ปูดองแซ่บๆฝากพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามก็ไลค์ก็แชร์ก็กระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ
ไปแถวกล้อง
ต้นเขา
มีกล้องเขา
มา
มาพี่น้องมากินน้ำกัน
เครื่องอบควันเขามาเนี่ย
ปั่นเขามาได้พัน
เข็ม
มึงก็ยังหวาน
คนเขากล่องหลาย
เข็ม
เอา กินมานี่คุณจะขยับออกขยับถอยหลังอีก
กินกับยัง
เริ่มกิน
ก็ป่าหน่อยเดียว เอาถอออกหีบออกเอาหีบออกนะ
ฮะอ้อย
เด้อพี่น้องปิ้งปลาสดๆแซ่บๆกินเลยอ่อยกินเลยบ่เผ็ดดอกแซ่บขึ้นยังไง
อะไรอ่ะ เรามากินหนังดิบเริ่มกินด้วยกัน
6 ปีไงแม่ง
นี่เรากินด้วย
เนี่ ย
7 ปีแล้ว
พี่น้อง ปลาตัวนี้
เราไม่ได้ 7 ปี
มันมัน
7 ปีอยู่ที่มึงบัดนี้
โอ้ยโบเมียนกัน
ปลาสดๆเนื้อมันหวานพี่น้อง กั้ง
โอ้ยตั้งงานละพุ่ม
กั้งอ่อนๆ
ไม่กินเลย
นี่ข้าวปุ้นพร้อมพี่น้อง นี่ก็ตำบักแตง น่ากินบานๆเท่าแซ่บครับ
อ้อย อะไร ตามไหมเมื่อทำแบบเนี้ยไม่เห็นจะเห็นหน้า ขนาดพี่นั่งอยู่เฉยๆยังไม่เห็นอะไร
ปูดองแซ่บให้บักหลายเลยปูดองพี่น้องมาเด้อ
กินลูก
เนี่ยค้างยังไม่เขานะ
กูบ่อยากกินเลย
ตรงนี้จำใจ
ทุกคน
เออ
ไม่เห็นจะมาเลย
เออลูกเอาไปกินข้าวเออยัง
เอาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเอาไปกินข้าวไว้
เออ
ไม่เห็นต้องกินข้าวเลยเลย
อากาศพี่น้องกับปุ่นนี่ปัว
ห่วย จำป่าปะจำ
ว่าเผ็ดดีอ่ะ
อืม
ฮะ
ว่าเผ็ด
เดี๋ยว
ปากกินยังว่าเผ็ดเลย
ยกเขากำหนังเออ
เด้อพี่น้อง แตงแซ่บๆน้องอีปูดอง
ป่า ปะตัวเอ็ด
นี่คันตำแตงมันครับ
ไม่ตกลงมาใส่ชูมเลยอ่ะ
อืม
ตกนี้คันล่ะ
แซ่บบ่อ่อย
ก็ดีนะให้มันตกใส่ภูมิใจ
แซ่บบ่อ่อย
บัว
เออเสียบไปตัว
บ่คือกินค่ะ
เขาก็กินตัว ติโม ติโมจำมันจะบอกก็ดูดูดู
ลองมา
โย จับบุคง จำแก้ไหม
เป็นลูกออดเจ้า
อ่า
พี่น้องเด้อมากินน้ำกันแซ่บๆ
ออกดูไม่ออกออกแมว
เอ็นแห้งเอ็นแห้ง
ออกแมว
ปัดออกเอา
พี่น้องจ้ะ ปลามันตัวน้อยกลางกินในเหมือนเลย
ปาดปาก
ฮะ
ความเยอะต้องรู้จี
ปาดปาก
มันเนาะ มันแซ่บ
ทำไม
โอ้ยลืมสอนมาสุดเลย
ไอ้ พี่ไอ พี่ไอ
ค่ะ
น้องเวทพี่ไอ ยังพี่ไอ
มาเห็ดไอ้เห็ด
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เอามา
ยังมาแม่กูให้อ่อย
ไหว ครับ
ว่าย้อนพี่กูอ่อย
ตำแตงมันแซ่บคักเลย
เช้าตรงนั้น
ตัวน้อยคือมัน
ป่านนั้นนี้มันมันไปแล้วล่ะแม่
โอ้ยเอละเอละเอ อิ่มแล้วครับนะคะ
เสียบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันยังว่าจัง
เสียบ
ฮะ
ข้าปลา
อืม
เป็นขโมยไหม
จำ
น้องลูกสาว เอ้า
นี่มันบ่กี่บ่คุ้มปาก
เห็ดแม่ก็อ่อนไปเบิดเลยเนาะ
ข้าเกลียดป่า เอา แล้วลุงสาว
เอาไปใส่ขันลูก ตำปูดองพี่น้อง
มันนั่นครับเฉย เมื่อกี้คุณบอกพูดจะซึ่งเขาพิดาน
ให้มันใส่รส
จำ
<laughs> แซ่บอ่ะ ไม่เห็นจะเผ็ดเลย
เดี๋ยวไม่ต้อง
มาพี่น้องแซ่บ
ก็เป็นหนังปลาแกน
หืม
อารมณ์ซับสีอันนี้มันเสียบไหมครับ
ฮะ
อืม บ่แซ่บว่าทางนอกมันนั่น
แต่ข้างในก็เสียบ
เข้ม เข้มเสีย
แกมดู
มาปัดเกียร์ออกก่อนตัว
แล้วจะไม่ดู
คุ้มจ้า
โอ้ อยากออกพุ่ม
โอ้ยลูกแม่เฮ็ดแม่ เดี๋ยวแม่ตีเลยบัดนี้พอว่าฟัง
อืม
ลูกกับกวนพี่น้องเอ้ย
ตอนไปเอาปลากระกวน
ลูกครับ
นั่นแม่เขาอ่อย
เอาไว้ อุ้ย
ครับ ลิง
จับอีก
คือข้ามอะไรตัว
เสีย
จะปิ้งกินน้ำแม่น้ำมันแซ่บเนาะ มากินมาเลย
กินเลยบัดนี้แหละ
อืม
แต่ไม่ส่งเลย
อืม
ไปต้องปลาไว้ให้บัดเจียงนี่
อืมกินมาเลย มากินออกมา
ทำให้กินเบิดก็ต้องหยุดถ่ายคลิป แบบนี้ เจน
ครับ
วันนี้ตรงนี้เจ๊เลย
อืม
เอาขาไว้ เจ๊บอกว่าเยลโล่
ปลาลูก
เอาอันนี้ไม่มันได้อีกเลยเขามาแล้วกับปอนนึงก่อน
แซ่บพี่น้อง
ไม่เคยน่าจะหาผัวไหม ไม่เคย ไปดู วันโนเวโก
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ น่ากินมันบาด
ตุ้ง ตามจำออกแล้วตุ้ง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  เธอน่ะก็กินได้เลย
แซ่บหลาย แม่มคือเหมือนข้ามไงแต่บัดนี้แซ่บคักเลยบัดนี้ แล้วป้าตำให้กินอีก
ไม่เพิ่งกินปลาแต่
มื้ออื่นป้าตำให้กินอีก
มือได้คลิปเพื่อเกาไม่ใส่
อืม
มือแก
โอ้ยบักลิงตัวนี้ก็ได้
สิบ่เอาปลา พอละบ่มีน้อง
โอ้แซ่บแซ่บ
มือแล้วมืออื่นอีกมือที่22มืออื่นอีก
แซ่บแซ่บพี่น้องอ่ะ
อ่ะปุ้ยปะแกนมือที่
ตำเต็มถาด
22ต้องไปเอาอีก
เออเออ ปลาซิวกระมกปลาทะลาบพี่น้อง ได้บักไม้
มืออื่นบ่ต้อง
ปลาเค็งก็เอาไป แจกจ่าย
มืออื่นบ่ต้องไปเอา
ปลาเค็งปลากระเดือก็ไปแจกจ่ายเพิ่นให้เพิ่นกินน้ำนะพี่น้องผู้ใดบ่มี ไปมก
ลูกขึ้นมุนได้ ดู
ครับครับ
ดูมา เห็นไหมเห็นไหม
เอาเฮ็ด
อย่าไปซ่อนที่อื่นเถอะ ซ่อนที่ตรงที่มันมีคำว่าตำบักฮุง ซ่อนตรงที่มันอ่านคำว่า หมา
น้องบ่มมมือดอก <laughs> ไปส่วนกับบ่มมมือ แซ่บหลาย โอ้ยแซ่บหลาย
เขาอยากกินบักแตง ออกเดี๋ยวนี้มุนใจ
โอ้ยแซ่บพี่น้องขอบคุณแซ่บ
ลูกออก แล้วบดคอดูก็รำคาญละบด
เพิ่งเผ็ดเด้อบัดนี้เผ็ดแล้วเด้อ
มาท่านในเพชร
มันก็ไปกินปลา พี่น้องค่ะ มากินข้าวปลาน้ำกันเด้อค่ะ นี่หอยกินบ่ดีๆข้าวปุ้น
ไม่มากับกิน เฮ็ดมันแสบตา
ฮะ เฮ้ ใกล้
แซ่บแซ่บ
ป่าตัวตุ่มหรือป่าตัวตุ่มตัวตุ่มเราไปหาเล่นกันไหมป่าตัวตุ่มตัวตุ่ม ไปหาเล่น
ไปอิ่มแล้วบ่
ล้างมือแล้ว
สวัสดีค่ะ
ได้ฝึกมันดี
โอ้โหไป เดินไปหาเล่นไหม หาเล่นเหรอ
หวัดดีพุ่มหวัดดีครับเนี่ย
อิ่มแล้วบ่
คือพูดอะไร
อิ่มแล้วบ่อ้อย
หวัดดีครับแม่พุ่ม
แม่แมน
หวัดดีครับ
มาเลยครับ
ผมอิ่มแล้ว คือบ่หวัดดีอันนี้มึง
ภูมิใจ เร็ว
พี่น้องเผ็ด ไม่แม่เผ็ด
โอ้ยโอ้ยอย่าไปกว้าง เอาไปกว้างมันสิฮัก
เอาไปยังทัน เผ็ดแล้ว พี่น้องเผ็ด ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะคะฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้ในเด้อค่ะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะบ๊ายบาย เผ็ดให้กินน้ำก่อน เลี่ยมให้มันหมดค่ะนี่ร่างแสบ